พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
สิบแปด ตุลาคม ฉลองนักบุญลูกาผู้นิพนธ์พระวรสาร เปาโลระลึกถึงบรรดาผู้คนที่เคยเกี่ยวข้องกับท่าน แต่บัดนี้หลายคนได้ละทิ้งหรือจากท่านไปแล้ว คงเหลือเพียงลูกาที่ยังอยู่กับท่าน ซึ่งสภาพเช่นนี้แตกต่างจากเวลาที่ท่านถูกคุมขังในกรุงโรมครั้งแรก ในครั้งนั้นท่านได้ต้อนรับผู้มาเยี่ยมเยียนมากมาย การจากไปของคนต่างๆนั้น มีทั้งการหลงไปกับโลกปัจจุบัน หรือมีความจำเป็นที่จะต้องไปทำงานแพร่ธรรมที่อื่น หรือถูกเปาโลส่งไป เปาโลจึงสั่งทิโมธีให้พามาระโกมาด้วยเพื่อทำงานด้านศาสนบริการ นอกจากนี้ท่านยังขอให้นำเสื้อคลุมและม้วนหนังสือของท่านมาให้ด้วย เพราะในครั้งนี้เปาโลถูกจับกุมและจำคุกเป็นครั้งที่สองที่กรุงโรม และปกตินั้นทหารมีสิทธิ์ยึดเอาเสื้อส่วนเกินของนักโทษได้ เปาโลจึงฝากของใช้ไว้กับคนที่ซื่อสัตย์กับท่านไว้ก่อน สิ่งของที่เปาโลกล่าวถึงนั้นเป็นเครื่องบอกว่า ท่านยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรับใช้พระเยซูเจ้า มีใจอิสระจากของทางโลก ท่านเหลือเพียงเสื้อคลุมและหนังสือเพียงไม่กี่เล่ม รวมทั้งเพื่อนๆของเปาโลแทบจะทอดทิ้งท่านไปโดยสิ้นเชิง เปาโลได้กล่าวถึงอเล็กซานเดอร์ที่ต่อต้านคำพูดของท่าน ที่ท่านอาจจะหมายถึงการที่เป็นพยานปรักปรำท่าน เปาโลจึงเตือนทิโมธีให้ระวังเกี่ยวกับชายคนนี้ และบอกเพียงว่าพระเจ้าจะจัดการกับอเล็กซานเดอร์เอง คำพูดนี้จึงสะท้อนว่าท่านไม่คิดแก้แค้นใคร ซึ่งเราต้องคิดและทำอย่างท่าน เรื่องราวของเปาโลที่เราได้รับรู้ เป็นการบอกว่า แม้เปาโลจะต้องอยู่คนเดียว แต่ท่านก็แน่ใจว่า มีพระเยซูเจ้าทรงอยู่เคียงข้าง และท่านยังคงมั่นคงในการรับใช้พระเจ้าอย่างซื่อสัตย์ ท่านได้เห็นผลแห่งพระหรรษทานช่วยของพระเจ้า ท่านจึงพร้อมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ตำหนิใคร ท่านทำให้เห็นถึงความเติบโตฝ่ายวิญญาณ ที่มุ่งเพียงการทำให้การประกาศข่าวดีสำเร็จไป และที่สำคัญที่สุด เปาโลไม่เคยสงสัยในพระอานุภาพของพระเจ้าเลย วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเยซูเจ้าทรงนำให้เรามีความเข้มแข็งและเติบโตในความเชื่อมากขึ้นในทุกวัน
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อพระรักถึงนั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้า